ค่ะก็สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะดิฉันอาจารย์ศิริรักษ์ศรีวนานะคะมาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะที่เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะโดยทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะเราก็มีนะคะในเรื่องของศูนย์ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนทางกฎหมายนะคะโดยทางมหาลัยได้จัดตั้งนะคะเราเรียกว่าสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะคะโดยสำนักงานช่วยเหลือนะคะประชาชนทางกฎหมายนี้นะคะเป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะที่อยู่ในคณะนิติศาสตร์นะคะโดยการก่อตั้งของเรานั้นนะคะเริ่มต้นมาจากนะคะก็คือท่านดร.สวัยสุทธิพิทักษ์นะคะซึ่งท่านเป็นอธิการบดีผู้ก่อตั้งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์สนั่นเกตทัศน์นะคะให้ทำการก่อตั้งนะคะศูนย์นี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์หลักสำคัญนะคะก็คือว่า ต้องการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนนะคะที่ มีปัญหาทางด้านกฎหมายต่างๆโดยเป็นการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะโดยศูนย์นี้ได้ทำการก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะปัจจุบันนี้เราก็ดำเนินงานมาทั้งหมดนะคะเป็นเวลาก็เกือบยี่สิบหกปีผ่านมาแล้วนะคะ โดยนะคะวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งนะคะในครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะท่าน อธิการบดีผู้ก่อตั้งนะคะท่านมีวัตถุประสงค์ให้ศูนย์นี้เนี่ยนะคะเป็นที่นะคะปรึกษาปัญหาทางกฎหมายเบื้องต้นแล้วก็แนะนำข้อกฎหมายต่างๆให้แก่ประชาชนทั้งในทางแพ่งทางอาญาแล้วก็กฎหมายทั่วๆไปนะคะโดยเราเน้นนะคะสำหรับนะคะผู้ขอคำปรึกษานะคะที่เรียกว่าเป็นประชาชนที่ฐานะค่อนข้างจะยากจนนะคะเพราะเรามองถึงนะคะในเรื่องของปัญหานะคะในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจของประชาชนนะคะที่ประชาชนหลายคนนะคะที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้แล้วพอมีปัญหาทางด้านกฎหมายนะคะก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการที่จะไปว่าจ้างนะคะทนายความต่างๆท่านก็เลยตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะคะโดยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะท่านก็ยังมองเห็นว่า ทางคณะนิติศาสตร์นะคะหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์หลักของเราอยู่ข้อหนึ่งนะคะถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญก็คือการบริการทางวิชาการนะคะท่านก็เลยคิดว่าในทางในส่วนนี้เนี่ยของคณะนิติศาสตร์นะคะน่าจะนะคะให้การบริการทางวิชาการแก่ประชาชนนะคะในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วถ้ามีโอกาสนะคะก็ให้เป็นการนะคะเขาเรียกว่าฝึกฝนนะคะนักศึกษาของคณะเราในภาคปฏิบัติด้วยนะคะโดยนะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะทางศูนย์ของเรานะคะก็มีนะคะการให้คำปรึกษาปัญหาทางด้านกฎหมายนะคะ โดยช่องทางนะคะของการให้คำปรึกษาเนี่ยเรายังทำเพียงแค่สองช่องทางก็คืออันดับแรกก็คือให้คำปรึกษาโดยตรงนะคะที่คณะนิติศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกับอีกทางหนึ่งก็คือทางโทรศัพท์นะคะโดยปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาปรึกษาทางโทรศัพท์ซะมากกว่านะคะการที่มาขอคำปรึกษาเองหรือว่าเดินเข้ามาเพื่อขอคำปรึกษานั้นเนี่ยนะคะจะมีเป็นจำนวนนะคะถ้าเทียบกันแล้วสัดส่วนก็จะน้อยกว่านะคะแต่ถ้าดูกันแล้วนะคะโดยเฉลี่ยแล้วนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ที่ผ่านๆมานะคะปีหนึ่งเนี่ยนะคะก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เรื่องนะคะบางปีก็ประมาณ แปดสิบ เรื่องนะคะ โดยนะคะคดีที่มาขอคำปรึกษาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นคดีแพ่งคดีอาญานะคะแล้วก็ จะเป็นปัญหาทั่วๆไปนะคะทั่วๆไปนะคะ โดยในการให้คำปรึกษาเนี่ยนะคะ ถ้าถามว่า เรามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างสำหรับในการดำเนินงานนะคะเนื่องจากว่าศูนย์นี้เนี่ยตั้งที่คณะนิติศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นนโยบายของท่านอธิการบดีผู้ก่อตั้งแล้วก็รวมตลอดถึงนะคะท่านคณบดีนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ผ่านมาท่านให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการบริการทางวิชาการในส่วนนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมอบหมายให้อาจารย์ทุกคนในคณะนะคะมีส่วนร่วมนะคะในการทำงานนี้ด้วยนะคะโดยนะคะอาจารย์ทุกคนเนี่ยจะมีหน้าที่ให้คำปรึกษาด้วย นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะนอกจากอาจารย์ให้คำปรึกษาแล้วนะคะสำหรับนักศึกษาของเรานะคะในส่วนที่เป็นนักศึกษาฐานะชั้นปีที่สี่ เราก็จะมีการจัดนะคะเขาเรียกว่าฝึกอบรมแล้วก็ให้เด็กนักศึกษานะคะฐานะชั้นปีที่สี่เนี่ยเข้ามาร่วมนะคะช่วยอาจารย์ในเรื่องของการให้บริการทางด้านนี้นะคะแต่นะคะในส่วนนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยนะคะ การบริหารงานทุกอย่างงบประมาณทุกอย่างนะคะมหาวิทยาลัยเป็นคนดูแลนะคะเราไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากภาคหรือหน่วยงานอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยมีปัญหาอุปสรรคอยู่ตรงที่ว่าการดำเนินงานของเราเนี่ยเราเพียงแค่ให้คำปรึกษาเบื้องต้น นะคะ ส่วนคดีความไหนก็ตามเนี่ยที่ต้องถึงขั้นในการดำเนินคดีนะคะหรือว่าถึงขั้นสู่กระบวนการพิจารณาของศาลในส่วนนี้เนี่ยเรายังมีอุปสรรคก็คือเรายังไม่สามารถที่จะจัดหาทนายให้ได้ นะคะจัดหาทนายให้ได้นะคะในส่วนนี้นะคะอย่างมากเราก็จะทำได้แต่เพียงแค่ติดต่อไปหน่วยงานต่างๆนะคะที่เขามีบริการในส่วนนี้นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการให้คำปรึกษานะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลาให้คำปรึกษานะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาคนขอคำปรึกษาเขาก็จะมาขอคำปรึกษาในเวลาราชการซึ่งตัวอาจารย์ทุกท่านนะคะก็จะมีภารกิจนะคะในการติดนะคะภารกิจในการสอนบ้างภารกิจในด้านต่างๆบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งนะคะก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกนะคะสำหรับผู้ที่มาขอคำปรึกษาเพราะว่าบางทีพออาจารย์เขาติดภารกิจทางด้านการสอนการให้คำปรึกษานั้นเนี่ยก็อาจจะเร่งรีบหรือกระชั้นจนเกินไปหรืออาจจะต้องรอให้ผู้ขอคำปรึกษาเนี่ยนะคะรอนะคะรอบ้างนะคะในส่วนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะที่นะคะทุกวันนี้เนี่ยเรามีปัญหาทางด้านการให้คำปรึกษานะคะก็คือว่า เวลาผู้มาขอคำปรึกษาจากเราเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ให้ข้อมูลเรามาไม่ครบ นะคะสิ่งที่ถามก็คือทุกคนเนี่ยพอมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะเวลาจะมาพูดกับเราหรือมาขอคำปรึกษากับเราเนี่ยนะคะก็จะให้แต่เพียงข้อมูลทางด้านตนฝ่ายเดียวข้อมูลมาไม่ครบพอถ้าข้อมูลมาไม่ครบปุ๊บเนี่ยบางทีคำตอบที่เราให้ไปนะคะมันไม่ถูกต้องเพราะว่าไปสู่กระบวนการพิจารณาเข้าแล้วจริงๆเนี่ยมัน ผลที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ตรงกับที่เราให้คำปรึกษานะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยถามว่าในทางคณะนะคะเราเห็นถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะคะเราก็ได้พยายามที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะโดยนะคะในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของนะคะการติดตามการให้คำปรึกษาหรือสำหรับกรณีนะคะของบุคคลที่มาขอคำปรึกษาและมีความประสงค์นะคะที่จะต้องการให้เราดำเนินการต่อให้มากกว่าการขอคำปรึกษาเบื้องต้นอาทิเช่นมีปัญหาที่จะต้องขึ้นสู่ศาลเข้าสู่กระบวนการดำเนินการพิจารณาคดีนะคะในปัจจุบันนี้ทางคณะเราได้ดำเนินการนะคะพัฒนาแก้ไขในส่วนนี้นะคะโดยเราได้ติดต่อไปยังนะคะศิษย์เก่าของเรา นะคะศิษย์เก่าของเรานะคะที่ จบการศึกษาไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ไป ตั้งสำนักงานทนายความนะคะรวมตลอดถึงนะคะในการติดต่อนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะต่างๆในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องของการประสานงานในส่วนนี้นะคะซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะปัจจุบันนี้เราก็มีออฟฟิศทนายความนะคะประมาณ สามถึงสี่ แห่ง นะคะที่ช่วยเหลือทางด้านนี้ก็คือเป็นจิตอาสานะคะรับภาระทางด้านนี้ต่อเมื่อมาขอคำปรึกษากับเรานะคะแล้วเขามีปัญหาต่อที่ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีแล้วเขาประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนทุนทรัพย์เราก็จะติดต่อไปยังออฟฟิศทนายความนะคะหรือสำนักงานทนายความที่เขาให้ความร่วมมือกับเรานี้นะคะแล้วเขาก็จะไปช่วยในการดำเนินการต่อให้นะคะอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาทางด้านหนึ่งนะคะแล้วก็อีกทางด้านหนึ่งนะคะเราก็พยายามขอคำเขาเรียกความร่วมมือนะคะไปยังหน่วยงานราชการต่างๆนะคะในบางเรื่องนะคะ ในเรื่องของการติดต่อนะคะหรือว่าขอข้อมูลนะคะอาทิเช่นนะคะในส่วนของสภาทนายความนะคะเราก็ติดต่อไปนะคะในส่วนนี้เพื่อขอข้อมูลถ้ามีปัญหาอะไรนะคะในส่วนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีความนะคะเราก็จะให้นะคะผู้ขอคำปรึกษาของเราเนี่ยไปติดต่อยังสำนักงานทนายความหรือสภาทนายความต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วส่วนในเรื่องของการให้คำปรึกษานะคะในส่วนนี้เนี่ย ทางคณะเองนะคะก็มีนะคะเขาเรียกว่าการจัดระบบฝึกอบรมนักศึกษาของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของทักษะนะคะการให้คำปรึกษานะคะแล้วก็การสอบถามถึงข้อมูลข้อเท็จจริงอันเป็นรายละเอียดนะคะที่ผู้ขอคำปรึกษาเนี่ยมาขอคำปรึกษาเราเพื่อที่จะได้ทราบถึงข้อมูลที่แท้จริง นะคะข้อมูลที่แท้จริงนะคะว่าเป็นยังไงนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะที่เคยมีปัญหาก็คือการสอบถามก็คือมาถามข้อมูลขอคำปรึกษาเกี่ยวเกี่ยวกับคดีมรดกนะคะเขาก็จะมาแจ้งกับเราทันทีเลยว่าเขาเป็นลูก นะคะถ้าเขาเป็นลูกเขามีสิทธิ์ได้รับไหมนะคะในส่วนนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ผู้มาขอคำปรึกษาเนี่ยนะคะ ไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงเพิ่มคือลูกที่มีสิทธิ์รับมรดกแท้ๆถูกต้องไหมคะต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยพอเขาบอกเขาเป็นลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้คำปรึกษาก็ถ้าเป็นลูกคุณก็มีสิทธิ์ตาม ในฐานะที่คุณเป็นทายาทใช่ไหมคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาเป็นลูกแต่ว่าทำไมคะเขาไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายนะคะบิดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดานะคะบิดาไม่ได้ให้การเลี้ยงดูมาตั้งแต่ต้นนะคะในส่วนนี้นะคะแล้วเพิ่งทำไมคะเพิ่งมาเจอกันที่หลังหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะจัดการอบรมให้แก่เด็กนักศึกษาของเรานะคะในเรื่องของทักษะนะคะเทคนิคในการสอบถามข้อมูลเวลามาขอคำผู้มาขอคำปรึกษาแก่เรานั้นเนี่ยนะคะมาขอคำปรึกษาแล้วเนี่ยนะคะคุณจะต้องมีทักษะในการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงอันเป็นรายละเอียดให้มากที่สุดนะคะแล้วก็จะได้ให้คำตอบแก่เขาได้ถูกต้องมากที่สุดอย่างไรนะคะในส่วนนี้เราก็มีการฝึกอบรมแก่เด็กนักศึกษาของเรานะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะในงานของ สำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของเรานะคะนอกจากเราจะให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายให้คำแนะนำเกี่ยวกับคดีความต่างๆเบื้องต้นนะคะรวมตลอดถึงนะคะเราช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการ ร่างหรือทำสัญญาต่างๆนะคะในส่วนนี้เนี่ยให้แก่ผู้ขอคำปรึกษาแล้วนะคะอีกงานหนึ่งที่ทางคณะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ประชาชนนะคะในส่วนนี้เนี่ยทางคณะก็มีการจัดอบรมแล้วก็เผยแพร่กฎหมายนะคะไปยัง ที่ต่างๆนะคะไปยังที่ต่างๆนะคะโดยทุกปีนะคะเราจะมีการออกอบรมนะคะเราเรียกว่าการจัดอบรมเผยแพร่กฎหมายสู่ชนบทนะคะอันนี้เราก็จะมุ่งเน้นไปยังนะคะกลุ่มประชาชนที่อยู่ในที่ห่างไกลนะคะในที่ห่างไกลนะคะแล้วก็เราก็จะไปทำการอบรมกฎหมายให้แก่เขานะคะตามที่ หน่วยงานนะคะหรือว่าผู้ประสานงานแจ้งมาว่าในชุมชนนั้นต้องการนะคะในเรื่องของความรู้ทางด้านกฎหมายอะไรบ้างนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ในการจัดอบรมนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการเผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายของเรานะคะส่วนใหญ่แล้วปัญหาอุปสรรคก็จะอยู่ที่ในเรื่องของสถานที่ นะคะในเรื่องของสถานที่นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราไปจัดอบรมเนี่ยค่อนข้างจะไกลแล้วก็ทุรกันดารเหมือนกันนะคะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะในส่วนนี้บางครั้งเนี่ยในการจัดรวมสถานที่นะคะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะในเรื่องของการเผยแพร่เพราะบางที่เนี่ยนะคะก็จะมีปัญหานะคะแม้กระทั่งไมโครโฟนก็ไม่มี นะคะพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกในเรื่องนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรานัดหมายแล้วเนี่ยนะคะมันก็ประสบปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะอาทิเช่นนะคะ เกิดฝนตกเกิดอะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะก็ทำให้เรา ไม่สามารถเดินทางไปได้ตามเวลาที่นัดหมายนะคะแล้วก็เวลานัดหมายกับชุมชนนะคะหรือว่าผู้นำชุมชนในส่วนนั้นเนี่ยปกติแล้วเราต้องนัดหมายค่อนข้างล่วงหน้าแล้วก็เป็นเวลานานนะคะเพราะว่าทุกคนจะ ไม่มีเวลาว่างใช่ไหมคะไม่มีเวลาว่างนะคะก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้นี้นะคะของทางนะคะ ของทางลาวนะคะก็เวลากลางวันเขาก็ทำงานกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางลาวเขาก็จะมีวิธีการก็คือส่งเด็กเข้าไปอยู่เลยใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ก็เวลาตอนเย็นๆจะได้คุยกันได้นะคะในส่วนนี้แต่บังเอิญเนี่ยนะคะของทางคณะเราเนี่ยเวลาเราเดินทางเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีก็คือเดินทางไปเช้าเย็นกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราไปถึงช้าหน่อยสายหน่อยเพราะเนื่องจากปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เรามีเวลาในการคุยกับเขาไม่เพียงพอนะคะในส่วนนี้เพราะว่าพอ ช่วงกลางวันที่เขามีเวลาว่างเขาก็จะมีเวลาว่างค่อนข้างน้อยเขาจะมีเวลาว่างในช่วงเย็นตอนช่วงเย็นเราก็อยู่ไม่ได้แล้วเราก็ต้องกลับนะคะเพราะว่า ในกรณีนี้เนี่ยการที่จะออกไปนะคะแล้วก็ไปค้างคืนนะคะในที่ต่างจังหวัดห่างไกลนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยนะคะเรายังไม่มี ทุนเพียงพอ